หักษาสับสุมบัติอันเก่าแก่ของบ้านเอานำเขา้านานี่ไว้ไว้คุม้มอ๋ออามาัใช่นีน่าฮัท<อ>ีเดลีของเรา,าผัดนำ้ำขึ้นจากนาระดับสูงประมาณห้าเมตรประมาณห้าเมตรจากเอ่อจากห้วยเข้าไปนา แกก็ đây, ก็ đây hết, เป็นอ่าหนุ่มหอกหักมาเอิ้นกระเเหวให้ด้า

ไหว,ย,วยคุม้มยันกเจ้าก,กันออยิงออไอเดียของบันจลิงวิธีพัดน้ำเอาเข่าหน้ายนก ฮง,ง,งหล่อฮง,งหลออผัดน้ขึ้นจากนาระดับสูงประมาณหเมตรประมาณหเมตร,มมารจากจากห้วยเขาไปนาแล้วก็เลยเขาเลยเรียวขึ้น,นาเขาผัดมากเป็นยังเจอไยูนะ